ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชม เหรียญเจ้าพญาเสือมหาอำนาจของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ปีห้าเก้าครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินครับ เนื้อเงินเนี่ยสร้างน้อยครับ และก็นิยมครับ ส่วนเสือตีนโตรุ่นนี้เป็นรุ่นสองครับ ครับ รุ่นแรกก็จะสร้างปีสี่สองครับ ครับเจ๊แทนรุ่นแรกครับ รุ่นนี้ปีห้าเก้าครับ เนื้อเงินครับ ครับนิยมครับสำหรับเสือตีนโตรุ่นนี้ครับ เสือตีนโตรุ่นนี้ก็จะเน้นหนักไปทางแคล้วคลาดและก็คงกระพันดีครับ แล้วก็เมตตาด้วยครับ ครับ ด้านหน้าของเสือตีนโตปีห้าเก้าครับ เนื้อเงินครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยห่วงจะต้องตันครับ ไม่มีการเจาะรูครับ ถือว่าเป็นมหาอุดครับ ครับนิยมครับสำหรับเสือตีนโตรุ่นนี้ครับ แกะได้สวยครับ ครับมาชมด้านหลังเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะต้องมีหมายเลขกำกับครับ ครับส่วนเสือตัวนี้คือ หนึ่งเจ็ดห้าครับ ครับ ห่วงจะต้องตันครับ ของแท้ครับ ครับ เนื้อเงินนี่แสงจะสะท้อนนะครับเวลาถ่ายทำครับ อาจจะดูยากหน่อยครับ ครับ ครับ ด้านหน้าของเสือตีนโตครับ ครับขอบเหรียญครับ ครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ